เอาแล้ว กราบสวัสดีพี่น้องปองฝ่ายเพื่อสุภูสุคนที่ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้าตอนนี้ก็คือมาหาเยืองเห็ดจ้าพี่น้อง
นี่ก็จะว่าออนอยู่กับแฟนก็ได้
เห็ดละโงกบานโจกโกกเจเกกพี่น้องเอ
งาม้แต่งามว่างามปลาล้ำปลาเหลือ
ย อย่าท่วงอย่าตื่นเด้อจะปูจะตาเอ้ย
นี่เห็ดไข่นะ
เอาเห็ดไข่ในใสในใส
มันสองดอกนะงามอยู่นะ
ในใส อู้สองดอกบานเมืองเสิงนอ
งามแต่งามว่างามปลาล้ำงามแต๊แต๊
งามแต่งามว่าวันนี้ก็มา
หมานหมาน
ห้าคนพี่น้องโอ้ยห้าคนจ้า ลูกชายขึ้นมาเล่นน้ำสองคน ส่วนแม่นางนางอยู่เฮือนเผารถพี่น้องจ้าเพราะว่าฮาบ่ได้มาไก่นี่ นั่น ตัวนั้นคือบ้านนะจ๊ะนี่คือหลังบ้านนะพี่น้องเนาะ มาหาเยืองจ้าพี่น้องเอ้ย จักสิได้อิหยังแหละเฮ็ดพากันฮุบหอบกันมาว่าหวังว่าสิได้เฮ็ดอันปวกหมู่ใหญ่พี่น้องเออ นะจ๊ะ บ่ได้ดอกหนึ่งก็ได้สองบ่ได้สองก็ได้สี่นะจ๊ะเออ หายหน้าหายตาไปเต็งหึง เอฟ ซี ถามหาไปทางใดดำหน้าแล้วเหรอบ่
แล้วแล้ว
ขาเลี้ยงงัวพี่น้องจ๋า ในเซอร์ เฮ็ดเปอร์ โอ้ยเฮ็ดพี่เบอร์ เฮ็ดแต่เบอร์เอ้าอันนี้เฮ็ดอิหยัง โอ้ยเฮ็ดแต่เบอร์นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย นะจ๊ะ ไปลูกไป
ไป
อืม มาพี่น้อง ตอนนี้ก็มาแล้วก็เห็นโลด เออบ่ได้ดอกหนึ่งก็ได้สองบ่ได้สองก็ได้สามคือว่าวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ไปไกลดอกจ้าอ้อมแอมแถวเฮือนนี่แล้วอืม ไปไกลเพราะว่าเออยามมันบ่ได้บ่แม่นว่ายามมันบ่ได้เด้อพี่น้อง เมื่อยย่างบัดสิมานะตอนไปได้ม่วน เออบัดมาแล้วมันสิย่างบ่ฮอดเฮือน อย่าท่วงอย่าตื่นเด้อผู้ขามาหาเฮ็ดเด้อ นะพี่น้องจงติดตามกันแล้วกันเนาะ อืมนี่
ก็ แบบไปผู้เดียวกลุ่มไลน์
เป็นเปอร์แม่นเปอร์ เห็นบ่อีน้อยมึงเห็นบ่น้อย
โบนะมาเบิ่งอันนี้นะ
อืม นะพี่น้องจ้า ก็บ่อยู่นำเมีย
ไม่ก็
ไม่ก็
ไม่กล้า
<laughs> ลูกชายเขาก็ได้อันแม่นางเผารถพี่น้องจ้ามากันห้าคนจ้าลูกชายสองหมู่หนึ่งแล้วก็ไอ้ล้อม นะพี่น้อง ไป หาจ้าทีมงาน หาจนแจ้งพู
เฮ้ยขอมือเสานะเข้ามาหาน่ะมันยังไม่ได้เลย
เนาะ
เห็ดโปะนะ
มาหายามกลางคืนเขาสิบอกว่าร้อนบ่อีน้อย
บอลมันดอก
จังนั้นเขาสิว่าอ้าวซุมาคือยามกลางคืนร้อนบ่ปฏิว่า อีกแล้ว มีประเด็นอีกแล้ว เออเนาะพี่น้อง ย่างน้ำก้นกันต้อยๆไปนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมอืม อืมเอามันคืนนะเนาะ เอามันคืนน้อย อืม เอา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 
เฮ็ดเด้
ไปพี่น้องจ้าเห็ดไข่จ้า ย่างสิบกิโลจึงเห็นดอกหนึ่งในเสือ
นี่
เก็บแล้วหรอ
เก็บแล้วอยู่นี่
สองดอก จ้า
สวยมาก
ร้อยเมตร
อยู่ตรงนี้
ไม่ใส่
เมื่อกี้สองดอกตัวนี้กับตรงนี้
อืม
ตัวนู้นตัวนี้
ไปพี่น้องหาเราต่อจ้าแท็กจักสิ
ก็นั่นอยู่ หอมดิ
จำได้แหละ
แต่เดี๋ยวมันอันนี้ได้มีคือดา มันได้ขึ้นเงาได้นี่
กินน้ำเนื้อ
เออปีหน้าขึ้นเนอได้ลูกเออ
ผู้ลงผู้เอาไปหนึ่ง
หอยก่อนพี่น้อง
อืม
มันมากินอันนี้แล้วเบิ่งหาหลักฐานมันก่อน กินเฮ็ดเธอนี่แหละมาสิมากินเฮ็ดเธอนี่ นั่นแล้วหนึ่งหน่วยพี่น้องจ้าสองหน่วยแล้วนะ
งมไปงมไป ไปเสีย
นี่ นี่พี่น้องจ้า เห็ดไข่ล่ะ นี่
เฮ็ดผมเอง
เห็นนี่ป่ะพี่น้อง
เล็กปิ๊กนิดเดียว
อืม นี่จ้าเห็ดไข่จ้า ได้สับนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ปิ๊กนิดเดียว
ผมก็น้ำตาหัวดาว
เบิ่งกันพี่น้องจ้ามาแล้วพี่น้อง
ไม่รู้
ได้ซ้ำนี้จ้าพี่น้องจ้าบ่ได้ลวงได้ลายดอกใส่ซ้ำนี้อันนี้ก็คือนางใด
นี่ที่เอาตัวนี้เธอ
ดอกใหญ่แหงพี่น้องอันนี้ก็คือดอกบักผักใบบักซังแต่ว่าเออเออนั่นน่ะตีนน
มันได้กินหน่อย
อืม
เวลาเติบอยู่
ๆต้มไปหวานนี่
สวยจ้าสวยๆจ้าพี่น้องจ้านนจ้าเมื่อไรล่ะกะสีมายากฉันเก็บเข่าไปอีกแล้วนี่เนาะซูเออ
สี่ห้าดอก
เส้นผมนี่
เป็นคนไม่